โอ้ สามร้อยเอ๊ะสามร้อย ได้อยู่ เนาะ โอ้ย จ้า นี่มาดูตรงนี้ลูก เอาอันใหญ่เหรอ อืม
ไหน เอาเลยนะ สองกล่อง
สวย
รวมกันสองกล่องเก้าร้อย
เอาไหมลูก
เอาอันนี้ นี่ใหญ่ดี
ก็ใหญ่อยู่นะปิ่นลองดู
เออ ใหญ่ดี
สดมากเลยอะสตรอเบอรี่
เอานะสอง
ที่ฟูจินะคะ
เอาไง เอาไง
เอาปิ่นเอานี่ก็ได้เอาเขาอยากได้อันนี้
อ๋อปิ่นเอาอันนี้
จ้า
เขาอยากได้นะ ว่าไงลูก
เอาลองหยิบก่อนเออเขาไม่ให้หยิบนะ
เขาไม่ให้หยิบ ไม่ให้หยิบเออไม่ใจจัด
เห็นไหมอันนี้ไหม
เอาไหมอะดี
เอาดีเอาดีเอาไป เท่าไหร่ ไหนไหนเดี๋ยวดูดิ ไหนโชว์หน่อยโชว์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากิน เขาเรียกว่าอะไร
สตรอเบอรี่
ชิมเลย
อืมเป็นไงคะ รสชาติเป็นไง อ่าด้านหลังปิ่นโตเป็นอะไรลูก
ภูเขาไฟฟูจิ
เฮ้ยมาทานสตรอเบอรี่ที่ ฟูจิเลยเหรอคะ ช่างอิจฉาเหลือเกินอร่อยไหมลูกหวานไหมสตรอเบอรี่
มันก็หวานหวานเปรี้ยวๆนิดหน่อย
อ๋อโอเค สิคะสตรอเบอรี่ที่ฟูจินะคะ